เอาเฮ้กับสวัสดีท่านผู้ชมอยู่กับผมเอง เอ็กซ์ ดี Comic หรือว่า Ninja เอ็กซ์ ดี นะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน GAME Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม ผ่านมากี่ปี ก็ยังสนุกครับผม ผมเล่นตั้งแต่สมัยผมก็อายุน้อยๆก็มันออกตั้งแต่ สองพันสิบสาม แล้วใช่ไหมล่ะ ผมก็น่าจะเด็กอยู่แหละ ผ่านมากี่ปีมันก็ยังสนุก ที่จริงมันมีภาคอเล็กใช่ไหมล่ะ มันโปรโมทตั้งแต่เอ่อสองพันสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ละ ยังไม่มา เป็นว่าเรามาเล่นอันนี้แหละ มันถึงจะนานแต่ก็ยังสนุก แล้วก็เป็นเกมโปรดผมมาตอนเด็กมากๆ เอาปัจจุบันคือผมเล่นไม่เป็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูคลิปของคนคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าเขาลบคลิปไปยังนะ คือเป็นคลิปสอนปลดล็อกท่า อ่ะผมตั้งชื่อก่อน ไอเดี๋ยว โอเค ตั้งค่า ตัวละครหลักของเราที่เราจะเล่น เอ่อ ในภาคนี้เราจะเป็นใครดีอะ คือทุกคนมันเท่หมดเว้ยการ์ตูนเรื่องเนี้ย แต่ละคนเท่หมด ไอ้นี่ก็เท่ เอาใครดีอะ เราจะเป็นใครดี นี่ไหม นี่ก็ลูกเตะเลยนะ ไม่ไม่ไม่ผมเป็นคิริวดีกว่าปะใช่ปะคิริว ไม่ไม่ไม่เอาเฟดิโอดีกว่า เฟดิโอ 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 โอดินซอสเท่ว่ะ เอาเป็นว่าผมเป็นรอบนี้ผมติ่งเฟดิโอดีกว่า เดี๋ยว part หน้าผมจะขอทำการใส่ชีต เอ่อ อะไรนะผม ชีตปลดล็อกตัวละครเนาะ เพราะว่าถ้าเล่นไปมันกว่าจะปลดล็อกมันนานนะผม แล้วผมต้องรีบทำอะไรนะ ทำความสัมพันธ์อีก ต้องมานั่งฟาร์ม เอ่อ นอกรอบอีกใช่ป่ะ เฮ้ย กดข้ามได้ไหมเอนโด เรารู้แล้วเอนโด เราเก่งแล้ว จริง นี่ไง กดข้ามได้ โอ้โห เอ่อ เราจะเล่นในเรื่องเลยดีไหม หรือว่าเราจะไปทดสอบเกมก่อนดี ผมจำไม่ได้นะ อันนี้คือในเรื่อง อันนี้คือทดสอบเกมใช่ปะเอ่อ เอ่อ เอ่อ เอาเป็นว่า ในเรื่องเลย ไม่ต้องไปสนใจมัน เราเล่นสักสองทีม เราปิด part แรกก่อนดีกว่า เพื่อกันความคิดถึง ผมยังงูงูปลาปลานะครับ ไปได้เล่นนาน เอา อันนี้แหละ ไม่ต้องคิดมาก ชื่อไหนให้มาก็ชื่อนั่นแหละ ลบไปแล้วหนึ่งตัวด้วย
じゃあま、まずはじ次そしてキャラボン次は
โอเค ใช่ไหม ไม่ต้องพูดมาก
これさあ始めよう。
คือในภาคเนี้ย เขาจะไม่ค่อยเน้นในเรื่องสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าส่วนมากมันจะเล่นเล่นเล่นสู้อย่างเดียวเลย ค่อนข้างเป็นภาคที่ผมว่าทำออกมาสนุก เน้น gameplay อย่างเดียวหรือเปล่า ที่จริงมันก็ควรจะเสียบในเรื่องสักนิดหนึ่งปะ <laughs> เอาเป็นว่าอันนี้คืออะไรวะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้คือบูส อันนี้ก็จำไม่ได้แล้ว อันนี้น่าจะตัวละคร อันนี้น่าจะซื้อตัวละคร อันนี้น่าจะทีมตัวละคร เอาช่างมันเอาเป็นว่าไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาศึกษาหลังเกมเอา เอาเป็นว่าเราไปเล่นก่อน เราจะ เล่นแบบตามสเต็ปไปเลยดีไหม หรือว่าเราจะข้ามไปอันนี้ก่อนบอลโลกก่อน ที่จริงอยากข้ามไปบอลโลกนะ อยากได้ตัวละครจากบอลโลก แต่ยังไงเราก็ต้องใส่ใส่ ชีตของตัวละครอยู่แล้ว เพราะงั้นเราเล่นธรรมดาเลยก่อน ทีมเรายังงงแง้งอยู่นะครับผม ผมอยากได้ฟีดิโอ ไม่ใช่หรอก ตัวห้าร้อยบาทเลยมั้งฟีดิโออ่ะ เราต้องซื้อเอนโดอีก ใช่ เราต้องซื้อตัวละครจากเซตเนี้ย อ่า เซตพวกแรกพวกนี้หมด คือเราจะไม่เล่นเทนมะ ไม่ครับ ไว้ก่อนเทนมะนี่เอาไว้เล่นหลังๆ หลังๆ เดี๋ยวค่อยมาทำ part แยกเอา
チームの設定をしよう。
เออ มันกดกลับยังไงเนี่ย เอ่อ ตัวเอ็ม อ๋อ โอเค <laughs> คือไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ได้เล่นนานมากๆ
試合開始だ。
ผมรู้สึกว่าภาพมันคมชัดกว่าเมื่อก่อนมากครับผม ทั้งๆที่ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว เพราะว่า เอ่อ อีโมเตอร์ของ Win U เอ่อ Win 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 เกม Win ของ มันก็โอเคขึ้นนะครับผม เอ่อ เล่นยังไงนะ ไม่ใช่ดิ ก็จู่ๆมาชาร์จทำไมอะ เอ้า แล้ว speed ตัวไหนอะ ผมลืมไปแล้ว นี่ไง โอ้โห แล้วมันเตะไม่ได้ ที่จริงมันจะมีวิธีเลี้ยงหลบด้วยไหมเหรอ เอาเป็นว่าช่างมันครับ ฟอร์เตทิโมไปก่อน ฟอร์เตชิโม ยังกระตุก หัดมันสยบระฟ้า <laughs> ถ้าผมจำชื่อท่าไม่ได้ผมขอโทษด้วยนะครับ คืออยากบอกว่า เอนโดในแรกๆมันอ่อนครับ มันต้องไปฝึกครับผม มันก็ไม่ได้ว่ามันกระจอกขนาดนั้น มันต้องไปฝึกครับ เฮ้ย มันที่จริงมันจะมีวิธีเลี้ยงอีกแบบหนึ่งไม่ใช่หรอ ไอ้ที่วิธี อันนี้คือเปลี่ยนตัวเหรอ เออ เออ นี่ไง โอ้โห เดี๋ยวนะตัว R นี่คือ ฟึบ ส่งก่อน โอ้โห ตามหลักนี้เข้านะลูกนะเชื่อผมเลย เออมันเรื่องไง <laughs> คือผมแบบ เจนเจน ผมยังงงูปลาปลายนะครับ <laughs> นี่คือมันไม่ได้เล่นนานมากอะ ผู้ชมไม่รู้หรอก คือปุ่มไหนปุ่มไหนมันยังปุ่มไหนอย่างผมว่าผม
守ってみせます。
เฮ้ยที่จริงมันมีวิธีแย่งอีกวิธีหนึ่งไหมหรอ ไปดิเห็นมะ นี่ผมว่าไม่ work ไม่ work ไม่ work เดี๋ยวผมต้องไปปรับปุ่มใหม่แหละ ปุ่มไหนเป็นปุ่ม เอ้า โอเคเราเปิดโหมด ulti เลยแล้วกัน โอ้แล้วมันจะส่งคนเดิมทำไมอะไร โอ้ยโอ้ย เตะเลยแล้วกัน เขาใช้อะไรให้รับครับผม หัดเทวะ เชโด หล่อเกิน เจนเอนโด เฮ้ยมัน คือมันมีท่าตั้งที่จริงมันต้องมีท่าตั้งรับด้วยไม่ใช่เหรอวะ คือผม เอาจริงผมลืมผมลืมผมลืม ผมว่าผมปรับอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย ตามหลักมันต้องคลิก ซ้ายโจมตีไม่ใช่เหรอ เออไม่ทันเนี่ยที่จริงมันจะมีให้เรากดสู้แต่เหมือนเทนมัสพลังไม่พอหรือเปล่า อ๋อช่างมันครับ มันจะมีท่ารับกับท่าหลบใช่ ผมลืมตั้งปุ่มเอ่อท่าท่าอ่าท่าหลบมาแล้วผมว่าก็คือท่าเลี้ยงหลบนะผมมันจะมีท่าแย่งกับท่าหลบ โอ้โห สู้ใครไม่สู้สู้กับพี่น้องเอ้ย เฮ้ยโกนจิเจนเจน มันสปีด ตั้งมาก็ผิดตัว ตั้งมาไม่ถนัด เตะเลยแล้วกัน ฟิล์มชุด หรือว่าแฟมบีน เฮ้ยเตะเตะเตะ ซ้ำซ้ำ Killer Snake วี ทู ใช่ปะ ตั้งชื่อมันโคตรมั่วเลยให้ตายเถอะ คือที่จริง เวอร์ชัน สามจุดห้า มันลื่นกว่านี้ครับ แต่เสียงบั๊กให้ตายเถอะ เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ใช้ไม่เป็น ห้าจุดศูนย์ มันลื่นกว่านี้แต่ใช้ไม่เป็น ก็เลยต้องมาใช้ สามจุดศูนย์ ถึงมันจะเก่าไปนิดแต่ โดยระบบคอมที่แบบเออยุคสมัยที่มันผ่านมาแล้ว มันก็ อืม มันก็น่าจะได้อยู่ แล้วก็ใช้ผิดอีกอะ <sighs> เฮ้ย เอาจริงดิ เนี่ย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  อืม ชัตเตอร์ เนี่ย มันกดไม่ติด เรารับท่านี้ก็ได้ครับผม มันคืออะไรครับ หมัดเปิงกับมัดทัสใช่ปะ <laughs> ผมจำไม่ได้สักอย่าง เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องโฟเตชิโมแล้ว โอ้โห เนี่ยผมลืมเซตท่าหลบมาครับผม ใช่จริงๆด้วย ช่างมัน แต่เราเซตท่า เอ้าแล้วทำไม แล้วทำไมเรากดท่าของเทนมาแล้วมันไม่ติดอ่ะ What? เนี่ยมันติดแล้ว เดี๋ยวโดนลูกประสานนะผมว่า เออ เขายิงท่าสองมา เข้าปะ น่าจะเข้านะผมว่า เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ส่ง เตะไม่ได้สักคนเลย สุรุงิ โอเค สุรุงิ โอเค ท่าสองแล้วกัน เราเตะท่าแรกไปละ เฮ้ยตัวลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เพลงอย่างดังเลยเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปรีเพลงอีกแหละ คลิปแรกปล่อยไว้ก่อนนะผม งั้นผมว่าคลิปนี้ ผมสู้แค่ทีมเดียวดีกว่า เขาดูจากสภาพแล้วเพราะว่ามันตั้ง คลิปครึ่งหนึ่งมันต้องมีตั้งสองครึ่งเลย ผมจะไม่เตะนะ ผมจะปล่อยให้เวลาหมดแล้วกันนะ เพราะว่า เราต้องทำ เราต้องทำเวลา เนี่ยเราลืมตั้งค่าค่าหลบมา กลับไปเซตก็ไม่ได้แล้วด้วย ช่างมัน เรากดแย่ง กำแพงเมืองจีน
任せて。
นี่คือเวลาเมื่อไหร่จะหมดอ่ะ เจ้านี่รู้สึกก็เก่งเหมือนกันนะ แต่ โอ้โห แต่ถ้าเตะเขาอยู่แบบต้องท่าที่สามเลยใช่ปะ ครึ่งแรกเรายิงไปได้สามประตู อ่ะ เราสู้เลยดีกว่า ไม่ต้องเปลี่ยนตัวละคร ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้สักตัวแล้วอะ ชิโด ไม่ใช่ชิโด ไม่ใช่ตัวนี้ ไอโกนจิเจน โกนจิใช้อัคคีสาตันนี่ อ๋อ หล่อเท่ โอเค เรารับท่าหนึ่งพอนะผม น่าจะไม่เข้าเพราะว่ามันไกลเกิน เพิง กัมปนอส ไม่น่าจะใช่ละ ผมตั้งชื่อท่ามัวแล้วเนี่ย อุ้ย เจ้านี่ก็อ่อนแรงแล้ว อย่างน้อยโกก็ต้องมีสักสองคนสินะ เอาละ โฟเตชิโมได้ละ ฟึบ เราไม่ได้เซตท่าแยกมา ไม่ได้เราไม่ได้เซตท่าหลบมา no ผมลืมเซตปุ่มมา เนี่ยมันใช้ไม่ได้อะ ฮึบ แล้วเจ้าตัวนี้มันเตะไม่ได้ไม่ใช่หรอ ลืมไปเลย ฮึบ นี่ ส่ง ฮึบ อ๋อ ก็คือตัว F เปลี่ยน เปลี่ยนตัวใช่ปะ อ๋อ ชิบหายละ
行くぞ。
อ๋อ ถ้าเรากด Q จะวิ่งเข้ามาเสียบ แต่ถ้าเรากด อันนั้นคือเปลี่ยนตัว โฟเตชิโม ไม่ไหวแล้วมา โฟเตชิโม
なんか焦っちゃった。
เราเปิดโหมดเลยแล้วกัน <laughs> สู้ไม่ได้เปิดโหมดสู้ เกมนี้กินเวลาเหมือนกันนะเนี่ย เลยแล้วกัน โฟเตชิโม เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นด่านเก่าๆเพื่อเก็บเงินก่อนดีกว่าเนาะ ผมว่าเดี๋ยว รอบหน้าอาจจะได้เห็นเฟดิโอละ เพราะว่าเล่นรอบหนึ่งไม่รู้ว่าจะได้เงินกี่บาท จำไม่ได้ละ เหมือนจะซื้อได้สักสองตัวนี่แหละ แต่ผมจะซื้อเฟดิโอก่อน แล้วค่อยมาซื้อโกเอนจิกับเอนโดเนาะ อาคีซาตัน เฮ้ย คนบ้าอะไรซ้ำ <laughs> เทนมะ เปิดไฟก็ไม่มีประโยชน์เทนมะ มันไม่ใช่ท่าป้องกัน มันก็เป็นท่า มันก็เป็นท่าป้องกันแหละ แต่มันเป็นท่าป้องกันแบบ เอาไว้ไม่ให้อีกฝ่าย เลี้ยงบอลเข้ามาเฉย มันไม่ใช่ท่าแบบตั้งรับอะ เราเลี้ยงก่อน สปีดไป ฟึบ ยิงเลย ก่อนที่จะโดน
サイドワインダーブイツー。
เฟดิโอเราจะให้อยู่กองกลางแล้วกันเนาะ
マジンザ
決まった。これは圧倒的だ。
遅かったな。
ライオン中のキックオフで試合再開です。
เราต้องเปลี่ยนตัว R เป็นตัว F ยิงเลยแล้วกัน แต่ละคนก็เลี้ยงไม่เหมือนกันเนาะ
強烈な必殺シュート。
โอ้โห ไม่ ไม่เข้าหรอก โอ้ย เอนโดเหลือพลังเยอะเลย โอเค เราแย่งได้แล้ว ตะข่ายแมงมุม <laughs> เซนในการตั้งชื่อ ผมจำชื่อไม่ได้ เนอะ ฮึบ เอ้ย อ๋อ เขาเปิดโหมดครับ แต่บอลออก เอ้ย คือบอลออกอะ โหมดหายเลยเหรอ ฮึบ เอ้า เทนมะแย่งได้ เอ้า ทำไมเทนมะกลายเป็น เป็นนั้นน่ะ เป็น เอ่อ เป็นอะไรนะ กัปตันเฉยอะ ไม่ใช่อีกคนเหรอ เฮ้ย ช่วงนี้ก็มีท่ายิงแล้วแต่ยิงยากมากเลย อ๋อ ยิงเลยแล้วกัน ดับ บรรพบุรุษ เอนโดน่าจะรับไม่ไหวแล้วครับ เพราะว่าเอนโดไม่ได้ฝึกอะไรเลย ถ้าผมจะเอาเอนโดมาเล่นผมก็ต้องแบบ มานั่งฝึกเอนโดอีก <laughs> น้ำตาจะไหล เดี๋ยวค่อยไปฝึกหลังไมค์แล้วกัน เอ้ย แย่ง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  อย่าเพิ่งยิง เอาละ ฟอร์เตชิโมอีกสักรอบหนึ่ง หกศูนย์แล้วเอ้ย เอนโดเอ้ย มา โฟเตชิโม เรียบร้อย เอนโด จงร้องไห้ และกลับบ้านไปฟ้องพ่อซะ เราผ่าน ให้ตายเถอะ อีกสิบนาทีครับผม คลิปนี้พอก่อน สนามเดียวก็พอแล้วผมว่า ผมก็อยากจะทำหลายสนามแล้ว ผมว่าน่าจะ เสียงผมน่าจะไม่ไหววะ <laughs> ผมจะไปพากย์มังงะอีก เขายิงยิงไม่ได้นะครับ เอ็น เออ โกเอนจิ ที่จริงถ้าการจะปิดโหมดเราสามารถใช้ไอ้ท่า ท่าแย่งได้นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ เอ้ย ผมว่าผมจะไม่ยิงแล้วนะ คือเวลามันเดินไปช้า แล้วเรานำไปเยอะแล้ว ผมไม่อยากยิงแล้วอะ โอเค ผมยิงก็ยิง เขาจะเสียผมแล้ว เฮ้ย เอนโด เอาจริงวะเนี่ย รับได้ หล่อเท่ ไม่ใช่ขี้ขี้เอนโด
このまま終わってしまうのでしょうか。
ดราก้อนคา
強烈な必殺シュート。
แล้วภาคหนึ่งก็พอมั้ง <coughs> โอ้ยเสียงหาย เฮ้ยรับได้ปะ โกคนนี้นี่ใช้ได้เลย ผมว่า ยังไงผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นเอนโดอยู่ดีถึงเอนโดมันจะอ่อนกว่าเจ้านี่ก็เถอะ ให้ลูกพี่เทนมาร์ได้ยิงบ้าง อะไรสักอย่างอะลมๆอะไรสักอย่างนั่นแหละ โอ้ซ้ำไม่ได้สักคน เฮ้ยเอนโดขี้โกง เฮ้ย เดี๋ยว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  ถ้าสองรับท่าหนึ่งไม่ไหว
ライオン中のキックオフで試合再開です。
What เอนโดกากจังวะ ผมเริ่มรู้สึกไม่อยากจะเอาเอนโดเป็นโกแล้วครับผม ไกลขนาดนี้เข้านี่ไม่ต้องเป็นโกแล้วนะเอนโด มาเล่นกองหลังเอา เอาเอนโด โอเค อ๋อ ถ้ารับไม่ได้นี่ไม่ต้องเป็นโกจริงๆนะผมบอกตรง ไกลขนาดนี้ด้วยแถมไม่ใช่ท่าสองรับด้วย เอนโดไม่มีพลังเหลือแล้วนะผม ยังไงโกก็ต้องมีสองคน ไกลไปโกอินจิ
ファイヤートルネード。
โอเค โอเค เดี๋ยวเราก็น่าจะหมดเวลาละ โกของเราก็เริ่มจะไม่มีพลังแล้ว ขอปิดฉากสัก ลูกหนึ่งสงูสรุงี้มีไหน เอา
任せろ。行くぞ。
こっちの番だぜ。
โอ้ ไม่ทัน
コイルターン。
เอ้า
ここで試合終了のホイッスル。見事な勝利です。素晴らしい熱戦でした。
หมดเวลา เอาละครับผมก็ขอจบ part แรกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้อยากให้มี part ต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับสำหรับใครที่เคยเล่นก็อย่าลืมไว้ว่าทีมไหนมันโหดบ้างตัวไหนละครตัวไหนเท่ๆอยากให้ผมจัดทีมไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผมแต่ตอนนี้ผมน่าจะจัดอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ฝึกอะไรเลยเพิ่งจะเปิดเล่นนะโอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่ครับกับ part หน้าเนาะโอเคครับกับสวัสดีครับผม